หลายคนบอกอุ๊งอิ๊ง ทำไมเวลาไปไหนมาไหนทำไมใส่หลุหลุยวิกตองไหนบอกว่าเป็นเจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า นะ นะครับของชาวบ้งชาวบ้านนะครับ นะเอ่อเสื้อหม้อห้อมเสื้ออะไรพวกนี้ใส่หลุหลุยวิกตองราคาเกือบแสนหรือเปล่า หรือว่าการใส่หลุยอะไรต่างๆนั้นมัน ความจริงอะชอบหรู แต่ทำเป็นเจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ผ้าไทยแต่ชีวิตจริงไม่ใช้ใช้หลุยวิกตองหรือเปล่า มันก็จะดูย้อนแย้งกันหรือเปล่าเห็นมีคนก็วิพากษ์วิจารณ์ใน TikTok นะ ไม่รู้จริงหรือเท็จหรือเปล่า นะครับ นะเขาบอกว่าว่าวันนี้ที่ไปเชียงใหม่เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งใส่หลุยวิกตองจริงไหมครับ ผมไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านแบรนด์เนมนะผมก็คนบ้านนอกกระจอกคนหนึ่ง เด็กวัดเก่าก็ไม่ค่อยจะรู้ดูไม่ค่อยออกดูไม่ค่อยเป็นไม่รู้ว่าไหนแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรต่าง นะเออนะบางคนก็ใส่สูทตัวละเป็นแสนเลยผมว่าในก่อนตายจะไปซื้อมาสักตัว ใส่แล้วแม่งบินได้เหาะได้หรือไงก็ไม่รู้ นะเนี่ยบางคนก็บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊ง บอกว่าเป็นเจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์ เป็นรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ไปไหนมาไหนผูกข้ออาใส่เสื้อของคนอีสาน คนเหนืออะไรต่างๆเพื่อขายสินค้าซอฟต์พาวเวอร์คนไทยแต่เมื่อวานไปกับทักษิณ ใส่หลุยส์วิกตองทั้งตัวหรือเปล่าครับ อ๋อ เนี่ยบางคนบอกแบรนด์เนมทั้งตัวผมก็ไม่รู้หรอกพอดีใน TikTok เขาเขาแซวคุณอุ๊งอิ๊งผมก็ไม่รู้จริงหรือเท็จ นะใส่แบรนด์เนมราคาแพงทำตัวเป็นคุณหนู ลูกมหาเศรษฐีทักษิณ เสื้อผ้าราคาแพง แต่อ้างตัวเองเป็น ประธานซอฟต์พาวเวอร์ ในเมื่ออ้างตัวเองเป็นคนเป็นเจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์มันก็ต้องใส่ซอฟต์พาวเวอร์สิ ใส่เสื้อหม้อห้อม นะเสื้อคนเหนือคนอีสานคนใต้จริงไหมครับพี่น้องครับ จริงไหมครับ นะนะครับในเมื่อเราจะเป็น brand ambassador โฆษณาขายผ้าพันคอผ้าขาวม้ากางเกงช้างก็ต้องใส่กางเกงช้างนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ใส่หลุยส์วิกตอง นะครับ จริงไหมครับก็แสดงให้เห็นว่ามันแค่การสร้างภาพแค่การจัดอีเวนต์ใจลึกๆไม่ได้อยากจะส่งเสริมอะไรเลย ใจลึกๆก็คือ นะเป็นคุณหนูลูกสาวเจ้าสัวไม่ติดดินหรือเปล่า คิดว่าไง นะ ก็เราอยากจะเอ่อเป็นรองประธานซอฟต์พาวเวอร์เราต้องทำให้ดูไม่ใช่เราแม่งยังไม่ใส่เลยเรายังใส่หลุยส์วิกตองตัวละเป็นหมื่นเป็นแสนเลย นะ จริงไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะผมก็เห็นเขาเขาเขาวิจารณ์กันนะ เขาบอกเอ๊ะทำไมไม่ใส่ผ้าขาวม้าไม่ใส่ เสื้อผ้าของคนไทย ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์แสดงว่าอะไรแค่บังหน้าจัดอีเวนต์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ หรือแค่ละครที่แท้ทรู เพื่อไทยการละครหรือเปล่าที่แท้ทรู นะครับเออนะใส่แล้วคัน คันแถวไหนแล้วครับ เสื้อผ้าไทยใส่แล้วมันคันเนี่ยคันตรงไหนคันคอนะฮะ <laughs> มีคนก็ถาม เออนะ อืม หรือการใส่เสื้อผ้าไทยผ้าขาวม้าผ้าพันคอแค่คอนเทนต์หรือเปล่า หรือแค่ข้ออ้าง ในการจัดอีเวนต์หรือใส่ผ้าพันคอผ้าขาวม้าข้ออ้างในการของงบประมาณมาใช้หรือเปล่า นะเดินทางไปต่างประเทศค่าเครื่องบินค่าค่านู่นค่านี่เนี่ย เราจะได้มีข้ออ้างเอาผ้าพันคอผ้าขาวม้าเอาเสื้อของชาวบ้านคนอีสานคนเหนือมาและก็บอกว่า นะซอฟต์พาวเวอร์เพื่อใช้เป็นเหตุในการขอเบิกเงินค่าเครื่องบินค่ากินค่าใช้หรือเปล่าค่าใช้จ่ายในการจัดอีเวนต์หรือเปล่า เป็นร้อยล้านพันล้านหรือเปล่าบางคนก็ตั้งคำถามนะผมก็ไม่รู้ละ นะครับ อืม นะสร้างภาพหรือเปล่าหรือว่า หรือหรือหรือเป็นแค่ละคร งบประมาณ ห้าพัน ล้าน ในการประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์จริงไหมผมไม่ทราบนะ นะครับโดโดมาแล้วครับนักข่าวอดีตนักข่าวเดนิวนะช่องโดโดนะครับทาง TikTok ช่องป๋าหนุ่ยเทวดาก็ทาง TikTok นะฮะมีหมดนะ ทาง YouTube นะ นะครับ ช่องบัญชานิวนะครับ บี ซี นิวนะพักพวกกัน นะครับ อ่านะ เนี่ยเนี่ยนะซอฟต์พาวเวอร์นะครับเมื่อวานนี้ครับ อืม เดี๋ยวนี้กำไล อี เอ็ม เขาใส่ที่คอหรือครับ กำไล อี เอ็ม ทำไมไปใส่ที่คอถามแล้วงงๆนะ ใครเอากำไล อี เอ็ม ไปใส่ที่คอ ก็ผมขออนุญาตแกล้งโง่แล้วกันนะ นะ นะครับนะ อ่า อ่าการแสดงยิ่งกว่ารัชดาลัย เอฟ ซี สมุทรปราการ
พอซื้อเสร็จปุ๊บ
ใครเอากำไลอี เอ็ม ก็ไม่ได้เป็นอรหันต์นะครับ เป็นหนี้ครับ พอเสียเงินซื้อวัตถุมงคลไม่ได้เป็นอรหันต์แต่เป็นหนี้แทน ก็ไปหลงเชื่อกราบไหว้กันไปครับเนี่ย รัฐบาลก็ทำหาอะไรไม่ได้ รายได้เขาเอางบการเงินมาเผยแพร่ กำไรรายได้ปีเป็นเป็นร้อยล้านแต่ขาดทุน ถ้าขาดทุนมึงก็ต้องปิดกิจการไปที่ ฝากสรรพากรไปดูแลพวกนี้หน่อย หลอกลวงประชาชนอาศัยความศรัทธา นะความอ่อนแอทางจิตของผู้คน หลอกเงินหลอกทองเยอะแยะซื้อวัตถุมงคลต่างๆเยอะ เยอะในวัตถุมงคลวันก่อนมีคนมาร้องเรียนผมดูฮวงจุ้ย แม่งให้ซื้อสิงตัวอ่าตัวละสี่แสนแปดแสนแล้วถึงเวลาไม่มีสิงโตส่งเงินก็ไม่คืนเขาอีก คือเดี๋ยวนี้ คนคดคนโกงมันเยอะแยะ พี่น้องครับ อ้างฮวงจุ้ยอ้างดูหมอดูอ้างเป็นเจ้าร่างทรง นะ นะครับ หลอกเงินหลอกทองรวยนะครับรายได้มันเงินเข้าบัญชีมันเยอะแยะมากมายแต่มันไม่เสียภาษี ปีเป็นร้อยร้อยล้านวันแม่งได้รายได้เป็นล้าน แต่ปรากฏว่าไงไม่เสียภาษีไปดูงบการเงินไปไงขาดทุน นะครับ อืมคดีน้องชมพู่เป็นไงก็รอศาลอุทธรณ์ครับ รอศาลอุทธรณ์ภาคสี่ อืม นะครับ มีเงินแล้วต้องโง่ด้วยหรือเปล่าไปเชื่อคนพวกนี้อันนี้ไม่ทราบนะครับไม่ทราบ นะครับไม่ทราบเลยนะ ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดกว้างๆนะไม่ได้หมายถึงใครนะ กว้างๆเออ กว้างๆนะครับ อืม อืม อืมโรงพยาบาลรับส่งตัวตั้งกฎว่าไม่รับรักษาบัตรทองหากไม่มีใบส่งตัวจากคลินิก เหตุไม่มั่นใจสปสช.จะจ่ายเงิน แม้จะชี้แจงสองสามครั้งแล้วนี่ก็ปัญหาของคนจนน่ะ เขาไม่มั่นโรงพยาบาลไม่มั่นใจ นะบัตรทองไม่รับหากไม่มีการส่งตัวจากคลินิกเหตุไม่มั่นใจว่าสปสช.คือรัฐบาลจะจ่ายเงิน นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวจากสมาพันธ์แพทย์โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนะก็ลองไปติดตามกันดูนะ อืม อืม เออ มีอะไรบ้างครับ เศรษฐกิจไม่ดีดอกเบี้ยแพง คนเปลี่ยนเช่าบ้านมากกว่าซื้อนี่นี่ นะเป็นรายงานข่าวเมื่อสักครู่นี้จากเว็บไซต์ของพวกซื้อขายบ้านนะ คนจะซื้อบ้านไม่มีเงินซื้อแล้วไม่ไหวเปลี่ยนเป็นเช่าแทนนะ เพราะตอนนี้ลำบากนะ อืม อืม นะครับก็สบายๆนะครับพี่เดก็ นะให้ความรู้ให้อะไรกันไป มีข่าวมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ อ่านะครับ อืม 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 นะครับมีอะไรข่าวสารครับ เดลินิวพาดหัวลุมถล่มทักษิณป่วยทิพย์ นะคือป่วยไม่จริงอ่ะ ไปเชียงใหม่โชว์ฟิตดูคลอง นะก็คือไม่ได้ป่วยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเนียนกิ๊บหรือเปล่า ตำรวจจับเว็บพนันห้าร้อยยี่สิบห้าเว็บดับฝันนะ วัยรุ่นสร้างตัวค้นสามสิบเอ็ดจุดยึดเงินทองปืนโฉนด อืมปปงปูดบิ๊กตำรวจซื้อขายทองน้ำหนักหมื่นบาทโอ้รวยมากเลยตำรวจไทยนะ เงินเดือนไปมาก็ประมาณสักแสนเนี่ยแต่ไม่รวยซื้อขายทองทีละเป็นหมื่นเนี่ย เอาหมื่นละคูณเอาน้ำอ่าหมื่นบาทแล้วคูณสามหมื่นห้าเข้าไปเท่าไหร่นะ อืม ต้นรวยนะครับ ยึดคืนที่ หนึ่งจุดสอง พันไร่สปก.เฉาเขาใหญ่โอ้ยเนี่ยบาเนี่ยนะ เนี่ยพวกเนี้ยแม่งก็ ทุจริตคอร์รัปชันทั้งข้าราชการทั้งนายทุนทั้งอะไรต่างๆเนี่ย เนี่ยที่เขาใหญ่มรดกโลกก็กลายเป็นของพวกมึงหมด นะ อืม นะครับเนี่ยดูข่าวข่าวนะ โอ้ไม่รู้จะอะไรยังไงนะครับพี่น้องครับ โอ้